ช้า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับไปตลาดนะครับได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับไก่บ้านนะครับไก่บ้านตัดหัวทิ้งนะครับบ้านนี้ไม่กินหัวไม่กินตีนนะครับบ้านนี้ไม่กินหัวไม่กินตีนนะตัดทิ้ง นะครับตัดทิ้งก็ไปลวนไฟนะครับลวนไฟนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะทำเมนูไก่ต้มน้ำปลานะครับ ไก่ต้มน้ำปลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าส่วนผสมจะมีอะไรบ้างนะครับก็มีไก่นะครับหลักๆมีไก่นะครับแล้วก็มีตะไคร้นะครับตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดรากผักชีนะครับรากผักชีเราจะแบ่งต้มส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จะมีรสขนอกนะครับหนึ่งก้อนนะครับทีนี้เรามาเริ่มเลยเริ่มต้มก่อนครับไก่เราต้มทั้งตัวนะครับวันนี้เราจะต้มไก่ทั้งตัวเลยนะครับง่ายๆนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเลยเอาที่ลงก่อนอื่นใส่ตัวนี้นะครับต้มน้ำไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่หม้อนี่ต้มน้ำใช้หม้อเต็มตัวไก่ใช้น้ำเยอะหน่อยนะเพราะเราจะต้มทั้งตัวครับใส่เกลือลงไปนะครับใส่เกลือแล้วก็ใส่ตะนอนะครับตะนอนี่ครับใส่รากผักชีนะครับปึ๊บ แล้วก็น้ำเลย ตะไคร้ครับใส่ตะไคร้ด้วย ตะไคร้ อันนี้นึง อ่าใส่ตะไคร้นะครับกระเทียมด้วยนะครับกระเทียมก็บุบๆเอา บุบๆนะบุบๆกระเทียม มาใส่ท้องไก่ด้วยครับ นี่ครับกระเทียมบุบๆเนี่ยครับยัดลงไปในท้องไก่ไม่ต้องปรุงอะไรครับไก่เราวันนี้เราจะต้มน้ำปลาเราจะให้ไอ้ส่วนที่เป็นน้ำปลาซึมเข้าไปในเนื้อไก่ อ่ายัดเข้าไปแบบนี้อันนี้บ้านนี้ตัดทิ้งแล้วก็ตะไคร้ครับยัดตะไคร้เข้าไปด้วยตะไคร้ก็ เดี๋ยว ไก่ต้มน้ำปลานะครับขาดไม่ได้นะครับคือน้ำปลานะครับแล้วก็ตวงเอานะครับกะเอานะเดี๋ยวผมจะใส่ หนึ่งทัพพี สองทัพพี สามทัพพีนะครับใส่สามทัพพีแล้วก็น้ำตาลนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่สัก ถึงหนึ่งไหมไม่ถึงเนาะสักสองในสองในสามโอเคแล้วรอน้ำเดือดแล้วเอาไก่ลง นะครับ แค่นี้แหละง่ายมากเดี๋ยวมันจะมีส่วนทำน้ำจิ้มอีกนะครับเดี๋ยวมันจะมีส่วนทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็รอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวรอเอาไก่ลง ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับทำน้ำจิ้มรอเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมีพริกนะครับพริกผมใช้สองพริกนะครับพริกแดงจินดากับพริกขี้หนูสวนนะครับมีพริกนะครับพริกปึ๊บปึ๊บปึ๊บพริกเดี๋ยวเราจะโขลกนะครับวันนี้เราจะไม่ปั่นวันนี้เราจะโขลกมีพริกนะครับมีกระเทียมนะครับมีพริกมีกระเทียมรวมไปเลยโขลกทีเดียวเลยรากผักชีเราซอยนิดนึงครับรากผักชีซอยนิดนึงมันโขลกง่ายนะครับปึ๊บอ่าใส่รากผักชีครับ กระเด็นบ้างก็ช่างทำกินไม่ทำขายโขลกชุดนี้ก่อนครับเอาเกลือใส่นิดหน่อยใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง โขลกนะครับตอนนี้ระวังกระเด็นเข้าตาไม่ว่าจะเป็นคนทำกับตากล้องตากล้องก็อย่างโขลกได้นะ ตรงนี้ก็ ใส่มะนาวครับผม มะนาวสองลูกค่อยๆปรุงนะอย่าเพิ่งใส่เยอะมันแค่ยาก ครับ ต่อไปน้ำปลาครับ น้ำปลาก็กะเอานะกะเอาแบบใส่แค่นี้ก่อน กินน้ำตาล หน่อยนึง น้ำตาลปี๊บหน่อยนึงนะอย่าใส่เยอะน้อยก่อน หาไม่ได้นะครับก็อย่าชู นี่คือซอส แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึง อ่านี่ครับน้ำจิ้มที่ต้มไก่นะครับ ว้าวใส่ใหญ่นิดนึง ครับหนึ่งถ้วยหนึ่งช้อน สองช้อน นี่ ลุย เรียบจิ้มครับ อืมเดี๋ยวสูตรผมจะใส่น้ำกระเทียมดองนิดนึงครับ ใครอยากได้เม็ดกระเทียมก็ใส่ไปใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไป เนี่ย นี่ครับรสชาติประมาณนี้อ่าเสร็จแล้วตักไปด้วยครับผมรอไก่รอไก่น้ำจิ้มเราเสร็จแล้ว อร่อยมากอร่อยมากมาก ยอด อุ้ยนี่เด็ด ทำตอนไหนอร่อยตอนนั้นนะ รอถึงน้ำจิ้ม โอเค ต้องเอาทุกหยดไม่อร่อยนะทุกหยดนะครับสุดยอดนะดูนี่เดี๋ยวรอไก่สุกนะครับเดี๋ยวรอไก่สุกเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟวันนี้เราเสิร์ฟเดี๋ยวเราค่อยมาสับนะครับน้ำเดือดแบบนี้นะน้ำเดือดแบบนี้นะครับน้ำเดือดแบบนี้เอาไก่ลงเลย อ่า ต้มไปเลยครับต้มไปเลย ต้มทิ้งไปเลยต้มทิ้งไปเลยเดี๋ยวเราจะแง้มๆฝาไว้ ต้มทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตัวนี้ไม่ใช่ไก่แก่ครับต้มครึ่งชั่วโมงเราสังเกตดูเนื้อมันนะครับเนื้อมันเริ่มแตก เนี่ยพอเนื้อมันเริ่มแตกแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับต้มเปื่อยมากมันจะไม่อร่อยไก่แบบนี้มันต้องได้เคี้ยวหลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นเลยครับ ตักขึ้นให้มันเย็นก่อนนะ ได้ครับอันนี้คือหน้าตาไก่ต้มน้ำปลาเดี๋ยวเราจะสับสับเป็นชิ้นแล้วก็เสิร์ฟราดด้วยน้ำส้มอ่าแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
โอ้ยตกใจ
แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับไก่บ้านต้มน้ำปลาเดี๋ยวเรามาชิมกันน้ำจิ้มมีสองแบบนะครับอันนี้สับเรียบร้อยนะครับอ่าใครเนื้อนี่กำลังดีนะครับนี่ กำลังได้เคี้ยวอันนี้ส่วนหน้าอกนะใช้มือเลยแล้วกัน ปั๊บ อืม สุดยอด ขอข้าวเหนียวหน่อย ข้าวเหนียวหนึ่งคำ จุ่มเข้าไป เจียวกระดูกต้องคายนะ นี่มาดูใกล้ๆ ดูใกล้ดูใกล้ อือหือ